สวัสดีครับ
ได้ละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเค
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอคนมาแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับผม
อ่า
วันนี้คือการเปลี่ยนของใช้ในบ้านของคุณให้กลายเป็นเงินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มนะ
อ่า
สัก2 นาทีเดี๋ยวดูตอนนี้มา2 คนแล้วครับผมสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันได้นะครับผม แสงสีภาพชัดไหมครับผม ถ้าชัดช่วยพิมพ์เลข1มาทีครับ ชัดไหมชัดไหม เดี๋ยววันนี้เรา <laughs> จะพามา document journey ของเราในวันนี้ว่าเราทำอะไรนะ เราเปลี่ยนของใช้ในบ้านให้กลายเป็นเงินยังไง และคุณเองสามารถเอาไปทำได้ที่บ้านคุณด้วยเช่นกันนะครับผม
ต้องครับ
โอ้ย24 คนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากเข้ามาทักทายด้วยนะครับ โอเค แสงเสียงสีชัดใช่ไหมครับผม1โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ34 คนแล้ว ช่วยพิมพ์เลข1ถ้าชัดนะ โอเค ชัด ชัด โอเค37 แล้ว พร้อมกันไหมครับ พร้อมกันไหม40 แล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเอง 40 กว่าคนแล้ว โอเค เริ่มเลยดีไหมเริ่มเลยดีไหมหรือจะรออีกหน่อยนึง ถ้าอยากจะให้เริ่มเลยพิมพ์มาครับผมว่าเริ่มเลยเนาะ
อ่า
ก็จะมาไลฟ์กันสั้นๆ สนุกๆ จะพามา document การทำงานในวันนี้นะครับผมที่คุณสามารถเอาไปทำงานที่บ้านได้
ถูกต้องครับ
โอเคนะ alright alright เต็มตัว 47 เราเริ่มกันเลยดีปะ
เริ่มเลยดีกว่าครับ
เริ่มเลยดีกว่านะ โอเค จริงๆ วันนี้ก็เป็นคล้ายๆวันหยุดของเรานะผมก็เลยแบบว่าบอกฮัทเฮ้ยฮัท มาหาผมที่บ้านหน่อย มาช่วยกัน
อ่า
มาสแกนของในบ้านดูว่าเฮ้ยเรามีอะไรบ้างที่ถ้าใครอยู่ใน AMC ของเรา AMC Influencer Secret จะรู้ว่าเราไปสแกนของในบ้านแล้วเอามาทำรีวิวทำวิดีโอรีวิวแล้วเอาไปลงใน Amazon ทีเนี้ยมันมีบางอย่างที่แบบอยู่ในบ้านที่ยังไม่ได้ทำวิดีโอก็เลยแบบว่าโอเค เราจะเอาเวลาเช้าเนี่ยในการหาสแกนหาดูว่าเราจะเจออะไรบ้าง อันนี้คือสวัสดีค่ะกำลังนั่งทำ Canva เลยครับเยี่ยมเลยครับ อันนี้คือของที่เราเจอในบ้านที่เราสแกนมาแล้วแล้วแบบมันมีมูลค่าแล้วมันอยู่ใน Amazon ดูดิแบบไม่ได้คิดเลยนะว่าเฮ้ยบางอย่างแบบนี่อย่างเงี้ยอยู่ใน Amazon น่ะนึกออกปะเราก็โพสไปสิเนี่ยขวดน้ำอย่างเงี้ย แบบตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันมีนะแล้วสแกนไปเจอเนี่ย
เจอ
อุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์
ได้
Magic Keyboard แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์
ครับผม
MacBook Pro ปีไหนเนี่ยนี่
ปีล่าสุดเลยพี่
ปีล่าสุดอ่ะอันนี้หูฟังของลูก หมวก
อ่า
อันนี้ยังไม่หมดยังไม่เข้าไปตู้เสื้อผ้าเลยนะ อ่ะ
คือจะบอกว่ามีเยอะมากเยอะมากๆเลย
อันนี้ Magic Mic นา
Magic Mouse
ฬิกา iPad
เป๋า
ใช่ไหมครับผม
รองเท้าเครื่องฟอกอากาศ
คอมพิวเตอร์เครื่องฟอกอากาศ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ car phone mount
อ่า
ที่ถือที่โทรศัพท์
อ่า
อ่ะแล้วก็รองเท้า
เทียบ
คือผมจะบอกว่าของพวกนี้มันสามารถทำให้กลายเป็นเงิน คือคอนเซปต์ที่ผมอยากจะบอกคุณคือเหมือนกับว่าคุณมีของใช้อยู่ในบ้านอยู่แล้ว คุณถ่ายวิดีโอ สินค้าพวกนั้น วิธีการถ้าสมมติถ้าเป็นรองเท้าใช่ไหมครับผมคุณก็ทำให้เขาดูว่ามันเป็นยังไง โชว์ให้เขาดู คุณเดินให้เขาดู แล้วใช่ไหมประมาณสัก30-40 วิบอกนิดนึงว่าคุณชอบรองเท้าคู่นั้นยังไง แล้วคุณเอาไป tag กับสินค้าตัวนั้นที่อยู่ใน Amazon แล้วเวลาคนเข้ามาดูสินค้าตัวนั้น เพราะคนที่เข้ามาใน Amazon อ่ะเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเขาเตรียมพร้อมมาซื้อแล้ว ถ้าเขา search มาที่สินค้าชิ้นนั้นอ่ะ50%เขาพร้อมที่จะซื้อแล้ว
ถูกต้อง
แล้ววิดีโอของเราขึ้นมาใช่ไหมครับเขาดูวิดีโอจบแล้วเขากดซื้อ คุณได้ royalty ไป 2-5% อย่างรองเท้าคู่หนึ่งใช่ไหมครับผมถ้า100เหรียญถูกไหมรองเท้าคู่ละ100เหรียญ
อ่ะ
royalty ตีไป 2-5%ตีไป 2%แล้วกัน2เหรียญ
อืม
ทุกครั้ง ที่คนซื้อรองเท้าคู่นั้นอ่ะผ่านวิดีโอของคุณที่เขาดูเสร็จแล้วกดซื้อเนี่ยคุณได้2เหรียญเลยนะ แล้วลองนึกภาพว่ารองเท้าคู่หนึ่งอ่ะแล้วถ้าคู่ที่มัน
ใช่
popular หน่อยมันไม่ได้ขายแค่คู่เดียวต่อวันเนี่ยหรอกปะแล้วบางทีสินค้าพวกนี้ไม่มีวิดีโอบางครั้งวิดีโอที่เราอัปโหลดไปเราเป็นแค่วิดีโอคนแรกเท่านั้นเนี่ยหรอกปะ
อ่ะ ถูกต้อง
แล้วคนซื้อลองตีแค่ว่าเราขายได้แค่ชิ้นของในบ้านสมมติถ้าเรามี100ชิ้นที่เราสแกนมาใช่ไหมแล้วเราขายได้แค่1ครั้งอะต่อเดือนอะ
อ่า อ่า
แล้วมันขายได้ทุกๆครั้งอะแล้วลองนึกภาพปะมันสามารถกลายเป็นเงินหลักหมื่นหลักแสนได้เลยนะ
ถูกต้องครับ
ต่อเดือนมันเป็นเหมือนคอนเซปต์ที่เรียกว่าของใช้ของเราเองแล้วเราไปปล่อยของใช้ของเราให้คนเช่าแต่ว่าโดยที่ของชิ้นนั้นยังอยู่ที่บ้านของเรา
ใช่ ใช่
ผมไม่รู้นะว่า คุณตื่นเต้นหรือเปล่าผมอะโคตรตื่นเต้นกับไอคอนเซปต์นี้มากเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะใครอ่ะเราจะไม่พูดชื่อที่อื่น
ใช่ครับผม
คุณจะขายอะไรที่อื่นอะไรไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะบอกว่าคือแบบผมคิดว่าคอนเซปต์ที่ Amazon เอาขึ้นมาทำตรงเนี้ยให้กับอินฟลูเอนเซอร์ถ้าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วอะคือคุณไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสนี้ให้มันผ่านไป
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าถ้าสมมติคุณบอกว่าบ้านผมไม่มีอะไรเลยไม่รู้จะไปทำอะไรคุณมีเพื่อนหรือเปล่า
อ่า
คุณมีครอบครัวหรือเปล่าที่เขาแบบมีรองเท้ามีกระเป๋าแบรนด์เนมมีพวกมันต้องมีบางอย่างที่ได้อยู่ในบ้านคุณที่สามารถกลายเป็นเงินได้อะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ใช่ไหมแบบเยอะแยะอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ไอ้ลูกเทนนิสก็ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ใน
ถูก ถูก
Amazon สแกนไปก็20เหรียญอะนึกออกปะ
อ่า
2 2 4เท่าไหร่ครับ40เซนต์ทุกๆครั้งที่คนเข้ามาซื้อไอ้ลูกเทนนิสเนี่ยผมได้40เซนต์แล้วลองนึกภาพว่าเราไม่ได้คิดแค่โอเคมันดูเหมือนน้อยก็จริงแต่ลองนึกภาพ100ครั้ง40เซนต์เท่าไหร่ละ40เหรียญ
ใช่ 40 เหรียญ
ถูกปะ ตื่นเต้นเห็นทางสว่างครับใช่ครับคือผมอยากจะบอกว่าใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วมีช่องโซเชียลมีเดียอยู่แล้วคุณควรจะเข้ามามองตรงนี้ Amazon Influencer Program เป็นโปรแกรมที่มันใหม่มากๆมันใหม่มากๆทั้งในไทยเลยนะโคตรใหม่แล้วในต่างประเทศนี่ก็ถือว่าใหม่มากเหมือนกันเพราะว่าคนยังไม่ผมคิดพูดไงคนทำเข้ามาทำในต่างประเทศเริ่มทำมาแล้วแต่ว่าวิธี
ถูกต้อง อ่า
hack ต่างๆอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาใช้เท่าไหร่เนาะ
ใช่ได้
คือ มันใหม่มากอ่ะคือตอนนี้ลงอะไรไปมันขายได้หมดอ่ะ
ถูกต้องครับ
ขายได้เกือบหมดเกือบ 100% ไม่ทุกอันแต่ว่าเกือบ100% ทุกวิดีโอที่เราทำขึ้นมา
ใช่
ต่อให้วิดีโอมันห่วยมันก็ยังมีคนเข้ามาดูเลยอ่ะ มาเดี๋ยวละ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ตื่นเต้นมากครับสวัสดีครับคุณชันนะคุณตาลบอกตื่นเต้นเห็นทางสว่างค่ะคุณชันตรีบอกสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
ตื่นเต้นมากวันนี้ว่าจะทำคลิป เอาไซต์คลิปแรกดูเป็นแนวทางค่ะเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับยังไม่ลงเรียนเลยมาลุยครับยังไม่ลงมาลุยครับเพราะว่าผมบอกเลยนะว่าคุณเข้ามาในตลาดตรงนี้ยิ่งไวเท่าไหร่มันยิ่งได้เปรียบคนอื่นเขาวิดีโอของคุณก็จะอยู่ข้างหน้าอยู่ก่อนคนอื่นเขาแล้วยิ่งถ้าคนมากดไลค์กด
อ่า ถูกต้องครับ ถูกต้อง
favorite ในวิดีโอของคุณอ่ะ
อ่า
มันก็เหมือนกับว่ามันก็ติด rank เนี่ยหรอปะ Amazon ก็จะส่งวิดีโอของคุณให้อยู่หน้าบนๆเนี่ยหรอปะ
ใช่ครับ อืม
คือเดี๋ยวผมขอแชร์ยอดนิดนึงแล้วกันเนาะจริงๆเราเพิ่งเริ่มเมื่อเดือนที่แล้วเราเข้าสมัครมาวันที่1 วันที่
ครับ ที่หนึ่งเดือนที่แล้วเลย
1 เดือนที่แล้วเรา approve on site ประมาณวันที่3ที่4 ประมาณนั้นเราลงสินค้าทันทีทำวิดีโอลงทันทีเลยแล้ววันที่6เรามียอดมาเลย
ครับครับ อืม
เดือนแรกนะยอดขายของเราอ่ะ 6,000 กว่าเหรียญยอดขายไม่ใช่กำไรนะยอดขายร้อยส่วน
ครับ
royalty กำไรเนี่ย ประมาณ130เหรียญ130เหรียญส่วนเดือนนี้จะบอกว่าเพิ่งผ่านมาได้แค่15วันใน Amazon ใช่ป่ะ16แล้วก็จริงแต่ว่ามันนับแค่15ตอนนี้ใน Amazon ทำไปแล้ว 8,000 กว่าเหรียญ
ถูกต้อง
ยอดขาย
อ่า
กำไรปาไปแล้ว200กว่าเหรียญ
ใช่
คือแบบ double เดือนที่แล้วไปแล้วโอเคป่ะขนาดแบบในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ทำวิดีโอไม่ได้แทบไม่ได้อัปโหลดเลย
อ่า คือหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ย100
คือ
เหรียญเดือนที่แล้วอาจจะดูน้อยแต่ลองดูการเติบโตของมัน
ขอดูการเติบโต
เติบโตการเติบโตเนี่ย
ผม ใครที่อยู่ในเพจเนี่ย ฟังคำนี้ฟังไลน์นี้ไว้ save ไว้นะแล้วมาดูอีกทีสิ้นปีนะเราจะเห็นมันจะไม่ใช่แค่หลักร้อยแล้วเพราะเหอะมันจะไปกำไรมันจะไปถึงหลักพันหลักหมื่นเหรียญเดี๋ยวคอยดูไว้เพราะเราทำธุรกิจออนไลน์มาเยอะมาหลายตัว
ครับ
เรายังไม่เห็นตัวไหนที่แบบว่าพูดเรียกว่าดาวรุ่งเหมือนธุรกิจตัวเนี้ยเอาง่ายๆเพราะว่ามันใหม่จริงๆมีสอนไหมคะมีสอนครับผมทักเข้ามาในเพจได้เลยครับผมต้องทำยังไงคะก็อย่างที่ผมบอกคือเราสแกนเราใช้แอป
อ่าถูกต้อง
Amazon สแกนหาสินค้าที่เรามีอยู่แล้วเราเริ่มจากตรงนี้เอาตัวที่มันมีอยู่แล้วในบ้านของเราเราสแกนดูว่าสินค้าตัวนั้นมันอยู่ใน Amazon หรือเปล่าเพราะบางครั้งอะสินค้าส่วนใหญ่เราคิดว่าไม่อยู่แต่จริงๆแล้วถ้ามันอยู่ใน Shopee ใน Lazada มันจะอยู่ใน Amazon ด้วยบางครั้งอะมันมีแบรนด์ แปะอยู่นิดนึงตัวเล็กๆอ่ะวิธีการก็คือเอามือปิดแบรนด์ข้างในไม่ให้เห็น
ครับ
แต่ว่าสินค้าก็คือตัวเดียวกันสินค้าไม่จำเป็นจะต้องแกะกล่องโอเคปะ
อ่า ครับผมอืม
คือเวลาทำวิดีโอก็ทำไปเลยว่าโอเคคุณอาจจะเอาอันเนี้ยไอ้ขวดน้ำเนี่ยไปใส่น้ำให้เขาดูดื่มดื่มแล้วบอกเอ้ย I like this water bottle it's very doable อะไรประมาณนี้หรอปะคือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษอะไรหนาขนาดนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าคือมันมีหลักการของมันอยู่เนาะจริงๆตรงนี้เรามีสอน
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีครับรอ onsite ครับลุยครับลุยครับ onsite ขอให้มาไวๆนะครับตื่นเต้นค่ะวันนี้คนเยอะใช่ครับวันนี้คนมาเยอะมากเลย
โอ้ 100 กว่าคนแล้ววันนี้ 120
สนใจมากครับต้องเริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้นทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับ คอร์สสอนง่ายมากๆโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากคือจริงๆจะบอกว่าธุรกิจเนี้ยคอร์สเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งเท่าไหร่
อ่าขอบคุณมากครับ อ่ะ อ่ะ
ใช่เพราะว่าเราไปค้นคว้าเราไปลองมา หลายๆวิธีแล้วเราทำให้มันง่ายพยายามทำให้มันง่ายแล้วทำให้มัน short สั้นคืออะไรที่มันไม่สำคัญอ่ะไม่เอามาอยู่ในคอร์สเนี่ยหรอว่าผมเชื่อว่า
ถูกต้อง ต้อง อืม
ธุรกิจสมัยเนี้ยคุณสามารถเรียนรู้ภายในเวลาแบบไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วคุณสามารถเริ่มธุรกิจเลยสิ่งที่สำคัญคือลงมือทำ
ครับผมครับผม
ลงมือทำลงมือทำทำให้ถูกวิธีเราบอกไปแล้วว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญนะอย่าไปทำอะไรที่ไม่สำคัญเลือกเฉพาะทำที่สำคัญเข้าใจปะ
อ่า อ่าใช่
คือเราไม่อยากจะสอนอะไรให้มันหนักเพราะว่าเราคิดว่าจริงๆสมัยเนี้ยมันไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนมหาลัยจบนู่นจบนี่มาเพื่อที่จะมีรายได้คือคุณสามารถเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยอ่ะเรียนไปดิ2ชั่วโมงใช่ปะแล้วก็ลงมือทำอีก10-20ชั่วโมงคุณก็เริ่มมีความสามารถแล้วใช่ปะเริ่มเก่งขึ้นมาแล้ว
อ่า อ่า ใช่ ใช่ครับใช่
แล้ว มันสามารถหารายได้ได้เลย
อืม
ใช่คือแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันก็มีเนาะระบบของมันอยู่ว่าคุณจะเข้าไปในแพลตฟอร์มเขาจะต้องทำยังไงบ้าง
ใช่
step ต่างๆเนี่ยก็คือให้ไปทำตามโอเคปะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็อ่านกฎระเบียบของเขาให้ดีอันนี้สำคัญมากสำคัญมากๆสมัครไม่ผ่านสมัครไม่ผ่านทำยังไงสมัครไม่ผ่านสร้างโซเชียลมีเดีย
อันนี้สำคัญมาก
ในระหว่างที่จะเข้าไปสมัครใหม่สร้างโซเชียลมีเดียทำตามที่บอกเลยครับทำให้มัน active สนใจค่ะมีคอร์สไหมคะมีครับผมทักเข้ามาในเพจได้เลยครับ
ใช่ครับผม
มีค่าเรียนเท่าไหร่ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมทักเข้ามาในเพจได้เลยอยากทำด้วยคน
อ่าลุยครับผมอย่ารอนะครับอย่ารอจะบอกว่าเข้ามาไวเท่าไหร่ยิ่งดีใช่ไหมก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ
มาลุยครับมาลุยด้วยกันครับ เรียนยังไงคะเรียนผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นะครับผมทักเข้ามาในเพจเราจะมีระบบ login ให้คุณเข้าไปเรียนในเว็บไซต์ของเราแล้วก็จะมีกลุ่มถามตอบของนักเรียนให้นะครับผม
อืม
สนใจครับน่าสนใจมากครับมาลุยครับจริงๆอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นธุรกิจที่ผมบอกได้เลยว่ามันมาแรงมากแล้วจะบอกว่าในคอร์สเนี่ยไม่ได้สอนแค่ว่าให้คุณไปสแกนของในบ้านอย่างเดียว
ครับ
สแกนของในบ้านนี่คือ stage 1โอเคปะ
อ่าอ่า
คือผมเชื่อว่าการทำธุรกิจมันจะต้องมีการสเกลใช่ปะอันนี้ก็สอนไว้ในคอร์สว่าโอเคคุณเข้ามา
ใช่
stage 1คุณจะทำยังไงบ้างคุณเริ่มจากวิธีการ hack ก่อนหาของที่คุณมีของเพื่อนบ้านคุณของคนในครอบครัวคุณคุณเริ่มมีรายได้อ่ะทีนี้คุณมีรายได้เดือนละ500เหรียญแทนที่คุณจะเอา500เหรียญเนี่ยไปใช้เลยคุณเอา500เหรียญมา reinvest มา invest ในสินค้าใน Amazon อย่างเงี้ยมาซื้อดูว่าสินค้าตัวไหนที่มันมีความต้องการสูงเราซื้อสินค้าตัวนั้นมาเรามาทำวิดีโอแล้วไปแปะในสินค้าตัวนั้นเพราะสินค้าบางตัวมัน
ถูก
move วันหนึ่งเป็น100 unit เป็น1,000 unit แล้วลองนึกภาพออกปะ 10% ของไอ้พวกนั้นอะ 10% ของ100 unit 10 unit แล้วคุณได้1เหรียญ20เหรียญแล้วนะ1ชิ้นนึกออกปะ
อ่า
ใช่ปะเราใช้วิธีนี้คือคุณเข้ามาเรียนจะมีบอกเลยว่าโอเค stage 1 tier 1คุณจะต้องโฟกัสตรงยังไง คือเราเริ่มจากวิธีการฟรีคือวิธีการ hack หาสินค้าในบ้านหาของที่มีอยู่แล้วพอเริ่มมีรายได้ขยับไป tier ที่2อ่ะเริ่ม reinvest ทีนี้แล้วก็ reinvest reinvest ต่ออะไรพวกนี้อันนี้คือสำคัญมากในการทำธุรกิจอันนี้มันผมว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ใช่
นักเรียนเราบางคนเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วขนาดเพิ่งเริ่มลงไปไม่กี่คลิปเนี้ย
ถูกต้อง ใช่ก็คือว่าตั้งแต่เขาเรียกว่าส่วนมากนะก็จะแบบถ้าสินค้ามันไลฟ์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีรายได้ทันทีหลังจากวันนั้นเลย
ใช่
ใช่จะบอกว่ามันไวมากๆเนาะพี่แบงค์อย่างของเราเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่ไลฟ์ปุ๊บก็มียอดขายเลยแล้วก็มียอดขายต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ มันค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างกับจากธุรกิจอื่นๆที่เราเริ่ม
ใช่
ต้นกันมา
ถูก
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยแม่ง แบบเห็นโอกาสอ่ะเออแล้วก็น่าทำสุดๆเลย
ใช่
ใช่ครับ
ผมดูไลฟ์โค้ชกับผู้กองเบนซ์ครั้งแรกวันถัด โรงเรียนเลยคิดว่าเร็วแต่ยังคง คนที่200กว่า
ของกลุ่มเลยครับ
ของกลุ่มเลยครับแต่ตอนนี้รอฟังผล onsite ลุยครับผมเยี่ยมมากครับลุยครับผมเรียนแล้วลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดเรียนแล้วลงมือทำนะสนใจทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมมีนักเรียนได้เงินหรือยังมีแล้วครับผมมีแล้วครับมีหลายคนแล้วครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ ใช่ มีแล้วครับผม ใช่จะบอกว่าเริ่มมีแล้วนะเพราะว่าจริงๆเราก็เพิ่งเปิดสอนแต่ว่ามาไวมาก
เพิ่งเปิด คอร์สเพิ่งเปิดได้3 อาทิตย์แล้วประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนักเรียนที่เข้ามาเรียนที่ผ่าน
อ่า อ่า
onsite กันแล้ววิดีโอไลน์แล้ว
ครับผม
2-3 วันก็เริ่มเห็นยอดกันแล้ว
ใช่ใช่
อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะลงเยอะขนาดไหนที่เห็นบางคนลงวันละคลิปอย่างพี่คุณแพรวลงวันละคลิปยอดมาแล้ว
อ่า ครับผม
ใช่ยอดมาแล้วเราไม่ได้มาน้อยอันนี้คือของที่เขามีอยู่ในบ้านแล้วด้วย
ถูกต้อง
ขายเท่าไหร่
สี่เหรียญ
7 เหรียญ7 เหรียญไม่ใช่4 เหรียญก็รอยัลที่7 เหรียญ
7 เหรียญละโอ
ใช่
้
ชิ้นเดียวเลยเพราะสินค้าของเขาแพง
ใช่
สนใจค่ะแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับมีครับผมทักเข้ามาในเพจเดี๋ยวเรามีทีมงานตอบให้นะครับผม
ทักเข้ามาในเพจครับผม ครับผม
เรียนกี่วันคะอันนี้เป็นคอร์สออนไลน์สามารถเรียนเมื่อไหร่ก็ได้จะเรียนกี่วันก็ได้จะเรียนกี่รอบก็ได้ครับผมอันนี้แล้วแต่เลยครับผมแล้วก็จะมีกลุ่มสิ่งที่สำคัญในสำหรับนักเรียนผมคือกลุ่มถามตอบกลุ่มถามตอบที่เรามีให้คือ
อ่า ถูกต้อง ครับผม
ในเนี้ยจะมีนักเรียนที่เข้ามาเรียนแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์
ครับ
มาแชร์ว่าเฮ้ยฉันผ่านขั้นตอนที่1เนี่ยฉันจะใช้อะไรบ้างใช้ไอ้พวกเนี้ยผมว่ามันสำคัญมาก
อืม อืมใช่ ใช่
ไม่ใช่บางทีเราไปเริ่มธุรกิจคนเดียวเราไม่มีตรงนี้ไง
ถูกต้องครับ
พอเรามีตรงนี้เรามี community เราเห็นเพื่อนมีรายได้เฮ้ยเรามันก็ขยันมากขึ้นมันมีคนที่อยู่ในนี้ใช่ป่ะแล้วมีคนคอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือกันอันนี้แบบผมว่ามัน
อ่า ใช่มัน อืมแล้วมันปลุกไฟให้กันและกัน
ใช่เพราะว่ามันเป็น community ที่ดีมากผมเชื่อว่าธุรกิจเนี้ย มันจะ มาไวๆเนี้ยในเมืองไทยมันจะมาคือผมอยากให้คุณเป็นคนเป็นหนึ่งในนั้นก่อน
อืม อืม
เข้าไปสำเร็จในนี้ก่อนคนอื่นเขา
ใช่เพราะจะบอกว่าถ้าใครที่เข้ามาตอนเนี้ยถือเป็นแบบคนกลุ่มแรกๆเลยในไทยที่แบบได้มาเจอกับธุรกิจเนี้ยเพราะจริงๆเราเป็นถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยปะเจ้าแรกที่เข้ามาเอาสอนคอร์สอันนี้เลย
ใช่ ใช่เจ้าแรก ตัวนี้ใช่แล้วที่ทำจริงๆแล้วทำกันทุกวันคือเรา
ใช่
คือเราไม่ใช่แค่สอนคือทุกอย่างที่จะเอามาสอนเราต้อง test ก่อนว่ามันใช้ได้จริงป่ะตอนแรกเมื่อทำขึ้นมาตอนแรกก็เฮ้ยมีเซลล์แล้วว่ะเรากระโดดกันโลดบ้านเลยครับผม 20เซนแรกกระโดดแบบเฮ้ยแม่งทำได้ว่ะเราก็ test เราก็ลงเพิ่มลงเพิ่มมันดีไหมมันทำได้จริงไหมเราดูเฮ้ยพอมันยอดมันขยับมาเรื่อยแล้วโอเคฮะถึงเวลาแล้วเราต้อง
ถูกต้องถูกต้อง อ่ะ ใช่ครับผม <laughs> ถูกต้อง อืมอืม ลุยเต็มที่
ทำเรียนรู้ให้ไวที่สุด
ถูกต้องครับ
ทำพลาดให้มากที่สุดแล้วก็เอาส่วนตรงนั้นเข้ามาสอนในคอร์สเรียนเราใช่จนเกิดมาเป็นคอร์สนี้ไม่ใช่ว่าเอาความรู้คนอื่นมาสอนนะแต่คือเราลงมือทำจริงๆผมว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
มีคนบอกว่าติดตามมาสักพักแล้วอ่ะคิดจะลงเรียนแล้วค่ะลุยครับผมมาจอยกันครับ
อ่ายินดีครับผมทักเข้ามาในเพจเลยครับ
สนใจด้วยคนค่ะทักเข้ามาได้เลยครับสนใจทักมาได้เลยครับคุณ
ครับผม
KP คุณรัตติยาทักมาได้เลยคอร์สนี้ชื่ออะไรครับ
ครับ
AMC Influencer Secret นะครับผม A M แล้วก็
ครับผม
Z
อ่า
Influencer Secret ทักมาได้เลยน่าสนใจมากอยากเรียนด้วยค่ะมาลุยครับมาลุยเลยครับ
ยินดีครับยินดีครับผม
เด็กอายุ 14สามารถทำได้ไหมคะลูกชายสนใจมากค่ะทำได้แต่แม่ต้องอยู่ด้วยไอ้ตรงนี้
อ่า
เนื้อหาตรงนี้ผู้ปกครองกับเด็กเดี๋ยวจะอัปเดตเข้าไปในคอร์สไวๆนี้เพิ่ง test เสร็จวิดีโอเพิ่ง approve ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยเดี๋ยวจะอัพในเนื้อหาใครที่มีลูกเยี่ยมเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะ
อืม
ของเล่นลูกเลโก้อะไรก็แล้วแต่ใช่ปะ
ครับผม อ่าอ่า
คือเอามาทำให้ลูกประกอบเลโก้คุณถ่ายวิดีโอ
ใช่ ใช่
เยี่ยมเพราะว่าความต้องการพวกนี้มันสูงมากใช่ช่วยกันเพราะยังไงแล้วก็ซื้อของเล่นให้ลูกแล้วทีเนี้ยมี
ช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน ครับ
trick ตรงที่ว่าคุณจะซื้อของเล่นให้ลูกใช่ไหมคุณไปสแกนดูก่อน ไอ้ตัวไหนที่ความต้องการสูงๆอ่ะซื้อนะให้ลูก
อ่า
ใช่ปะแล้วก็ให้ลูกมาประกอบใช่แล้วก็
ใช่งั้น
พอคุณเหมือนแล้วพอคุณลูกประกอบเสร็จแล้วคุณถ่ายวิดีโอแล้วก็แท็กสินค้าตัวนั้นไปเผลอๆสินค้าตัวนั้นได้มาฟรีเพราะว่าคุณได้
ใช่
royalty มา
ถูกต้องถูกต้อง
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมมีครับมีค่าเรียนนะครับผมทักเข้ามาได้ถ้าใช้บัญชี TikTok ผ่านด่านแรกได้แล้วแต่ว่าอยากเปลี่ยนบัญชีเป็นบัญชี TikTok อีกอันนึงจะสามารถทำได้ครับแต่แนะนำว่าถ้าใช้อะไรสมัครไปอันแรกไม่ต้องไปเปลี่ยนมันก่อนให้มันผ่านด่าน2ไปก่อนเนาะนอกจากว่า
อืมอืม
account นั้นเรารู้สึกว่าเรามี account ที่ดีกว่านั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาโอ้โห
คำถามเพียบเลยครับ
ไม่ได้ภาษากำลังเขียนสคริปต์และหาสินค้ารีวิวค่ะเก่งมากครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เก่งมากครับความพยายามจริงๆจะบอกว่าธุรกิจเนี้ยใช้ภาษาแน่นอนคนที่มีภาษาได้เปรียบไหมได้เปรียบแต่ถามว่าไม่มีภาษาทำได้ไหมทำได้เพราะอะไรมันไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะคุณเขียนสคริปต์มาเลยอย่างสมมติผม
อืม ครับ อืม
จะรีวิวขวดน้ำขวดนี้ผมจะเขียนสคริปต์มาเลยสั้นๆ I will review this water bottle ใช่ปะ
อ่า
เราก็ถ่ายวิดีโอเข้าไปที่ไอ้ขวดน้ำถ่ายวิดีโอเข้าไปแล้วก็บอกว่ามันเป็นยังไงอธิบาย voice over เข้าไปพอตอนจบคุณก็บอกเขาเอ้ย I really love this water bottle อ่ะคุณก็แบบประมาณไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ไม่ต้องพูดเยอะบางคนอาจจะคิดว่าต้องพูดเยอะหรือเปล่าไม่ต้องพูดเยอะแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นแค่3วิดีโอแรก
ถูกต้องครับ
นะแล้วที่เหลือพอคุณผ่านด่าน2ไปแล้วจะใช้มือไม่ต้องมีหน้าอะไรเงี้ยตามสบายเลยครับตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ลึกๆอยู่ในเนื้อหาของเรานะครับผม
ฉันหลุยแล้ว อ่า ครับผม
สวัสดีครับคุณผักกับลาบครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนสมัครพร้อมกันไปไกลมากเลยอีลุยครับอย่าลุยครับผมทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ธุรกิจนี้ทุกคนทำได้อยากถูกหวยจะไปลงทุนกับคอร์สอ๋อโอเคครับ
อ๋อ เมื่อพร้อมครับเรากลับมาครับผมเราไม่ได้อยากแบบ
เมื่อพร้อมมาครับ ใช่ใช่
ทำให้คุณลำบากเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ไม่ถ้าลำบากอย่าเพิ่งมาสมัครเรียนเนาะอย่าเพิ่งมาสมัครเรียนให้เราพร้อมแล้วค่อยมาครับ
ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับ
สมัครตรงไหนครับทักเข้ามาใน inbox ได้เลยครับผมในเพจได้เลยไม่ได้ภาษาจะทำได้ไหมบอกได้ครับผมไม่ต้องห่วง
อ่า อ่า แน่นอนครับ
พูดสคริปต์สั้นๆ3วิดีโอแรกพอผ่านหมดแล้วไม่ต้องใช้ไม่ต้องพูดเลยก็ได้ครับผมสวัสดีครับสนใจครับทักเข้ามาได้เลยครับ สนใจทักมาคอร์สนี้รวมอยู่ในคอร์สสอนสดไหมคะคอร์สสอนสดตัวไหนครับ
สดไหมครับ
อ๋อรอสอนสด challenge ใช่ไหมถ้า challenge รวมอยู่ในนั้นครับ
ครับ
ถ้าในตัว30วัน challenge รวมอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็รอเริ่ม
อ่า
challenge เดือนหน้าตอนนี้ปั่น TikTok รอจะได้ไป step ไปพร้อมๆเยี่ยมสำหรับใครที่จอย30วัน
อ่าเยี่ยม
challenge เดือนหน้า
ครับ
แนะนำว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่คุณเข้ามาเรียนก่อนอย่าเพิ่งไม่ต้องรอนะเรียนเลยเรียนคอร์สออนไลน์เลยเรียนออนไลน์เลยแล้วก็ปั้นช่องรอเลยพอ
ครับ
challenge เริ่มปุ๊บคุณจะได้เริ่ม
ใช่
challenge ได้เลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาติดปัญหาอะไรพวกนี้เนาะเตรียมไว้เลยครับ
ใช่ครับ ใช่เตรียม account ให้พร้อมทำตามขั้นตอนในคอร์สก่อนเลยครับ
ใช่ตอนนี้ภาษาไม่เป็นอุปสรรคใช้ Chat GPT เขียนสคริปต์ให้ง่ายมาก
เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับสุดยอดความพยายามครับสวยแจ๋วมากๆเลย
เยี่ยมครับผม hack วิธี hack สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับคุณวรรณภาสวัสดีครับโค้ชตอนนี้ตื่นเต้นมาก
สวัสดีครับ อ่า
มากรอกอนุมัติ onsite มารออนุมัติ onsite ลุยครับผมขอให้ผ่านไวๆเป็นกำลังใจให้นะครับผม
เยี่ยมครับ
เดี๋ยวผ่านแน่นอนครับเดี๋ยวผ่านแน่นอนสมัคร
ว้าวเลยอ่า
อายุขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ18ปีนะครับถ้าไม่ถึง18ปีให้ใช้ชื่อคนอื่นสมัครไปก่อนเนาะใช่สวัสดีค่ะสวัสดีครับผ่อนได้ไหมครับโค้ชอยากเรียน
ครับ
<laughs> ฮ่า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 
อ่าอย่างที่บอกครับอย่างที่บอกก็คือว่าเอาเมื่อพร้อมครับ
เอาเมื่อพร้อมใช่ใช่จริงๆตอนนี้เราไม่มีระบบผ่อนเนาะขอโทษด้วยนะครับแต่ว่ามาพร้อมเมื่อไหร่แล้วมาครับเพราะมันยังใหม่มากครับอีกปีหน้าก็ยังใหม่มากครับแต่ว่าบอกไว้เลยเข้ามาก่อนง่ายก็แน่นอนมันต้องง่ายกว่าในอนาคตแน่นอน
ใช่ครับ อ่า อ่า ให้ไวที่สุด
สนใจค่ะทักเข้ามาได้เลยครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับคอร์สเท่าไหร่นะครับทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเกาะส่งรายละเอียดให้นะครับ
เข้ามาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับใช้คอมไม่เป็นเรียนรู้ได้ไหมครับถามว่าใช้คอมไม่เป็นเรียนรู้ไหมครับได้ทุกอย่างในธุรกิจนี้ทำผ่านโทรศัพท์ได้หมดเลย
แน่นอน ถูกต้องครับ
ทำผ่านโทรศัพท์ได้หมดเลยทั้งการถ่ายวิดีโอตัดวิดีโออัปโหลดวิดีโอทำใน โทรศัพท์ได้หมดเลยครับไม่ต้องใช้คอมเลยครับ
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่ครับผม
เคยสมัครกับโค้ชนานแล้วค่ะอ๋อเยี่ยมเลยครับ
อ๋อเยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ กำลัง ใจหาเงินเรียนอยู่ครับผม
อ่า
ลุยครับลุยครับพร้อมแล้วมาครับจำชื่อคอร์สไม่ได้แล้วค่ะคอร์สเก่าน่าจะเป็นคอร์ส
ลุยครับผม อ่า
POD ครับ
ครับผม
ก็มีอะไรไหมฮัทก็
ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับนี่คือวิธีการเริ่มต้นของพวกเรา
ฝากไว้ครับผม ใช่
เป็นเรียกว่าไงสำหรับการรีวิวสินค้าเนาะคือมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คนคิดเนี่ยวันนี้เราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอของเยอะขนาดนี้แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะทำกันหมดหรือเปล่าวันนี้
ทำไม่หมดวันนี้ goal ของเราคือถ่ายวิดีโอนี้ให้หมดครับแล้วก็อัปโหลด วันนี้น่าจะได้ประมาณ30วิดีโอ 30 วิดีโอ
ใช่ใช่ 30วิดีโอ
เราทำได้
ใช่ครับใช่ครับลุยครับ
ลุยครับลุยกันนี้คือของทั้งหมดอย่าลืมนะครับใครที่อยู่ในโปรแกรมแล้วผ่าน onsite แล้วอะไรแล้วนะครับผมสแกนของในบ้านบางครั้งเราไม่คิดว่ามันมีอยู่แต่ว่ามันมีอยู่เห็นไหมครับผมของแบบ ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีของมากกว่าผมเยอะแยะอันนี้ผมแค่แบบ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ครับ
แต่ว่าโหมดนึงอย่าไปทำนะครับของกินนะครับผม
อ่า
ศูนย์นะครับผม royalty ศูนย์นะ
ไม่ได้ royalty เลยครับ
ของกินโหมดของกินได้ royalty ศูนย์นะทำอย่างอื่นนะที่ไม่ใช่ของกิน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาจอยไลฟ์กับเราวันนี้ก็หวังว่า
ครับผม
ไลฟ์นี้จะเป็น inspire ให้หลายๆคนไปเริ่มลงมือทำนะครับผม
อ่า ถูกต้องครับ
เนาะ ใช้แค่มือถือก็ทำได้ใช่ไหมครับใช่ครับผมมือถือทำได้หมดเลยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าของเรามีใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
Amazon ในคอร์สเรามีบอกนะในแอป Amazon เนี่ยมันสามารถมี Amazon Lens สามารถสแกนได้เลยแล้วมันจะบอกมาเลยว่าสินค้าตัวนี้อยู่ใน
อ่า อ่า
Amazon หรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
วิดีโอนี้มันจะมีโปรโมทที่เพจของ Amazon หรือว่าในเพจของเราครับ Amazon เลยครับผมใช่
ใช่
Amazon เลยพอเราติด onsite ปุ๊บวิดีโอที่เราลงอยู่ใน Amazon เลยอันนี้คือข้อดีของมัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ข้อดีของมันเพราะว่า traffic มันอยู่ใน Amazon อยู่แล้วเราไม่ต้องไปหาข้างนอกเพิ่มถามว่าหามาข้างนอกเพิ่มได้ไหมได้ก็ได้เพิ่มเข้าไปอีกแต่ว่ามันมี
อ่า ครับ
traffic อยู่แล้วใช่ก็ตามนี้ใครที่สนใจพิมพ์สนใจก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะมี
อืมอืม
bot ของเรา
อ่า
ส่งข้อความ ทักไปหาใน inbox แล้วทีมงานเราจะไปคุยกับคุณนะครับผมแต่คนที่คนคุยกับคุณไม่ใช่
ใช่ใช่ครับ
bot นะคือคนที่พวกเราเนี่ยแหละครับผมใช่
อ่าหรือทักเข้ามาหน้าเพจได้เลยครับ
ใช่ใช่ครับผมโอเคครับก็ขอฝากวันนี้ไว้เท่านี้ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ได้ สวัสดีครับเดี๋ยวเว้นให้กดพิมพ์หน่อยไหมรู้สึกว่า
อ่ะพิมพ์ว่าอะไร
สนใจไงเนี่ย
อ๋อโอเคอ่ะพิมพ์ว่าสนใจ
เดี๋ยวอยู่สักหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราหยุดสักหนึ่งนาทีรอรอ
อ่ะอยู่ 1 นาทีพิมพ์ว่าสนใจก็ได้ครับใครที่สนใจเดี๋ยว
อ่าใช่ครับผม
พิมพ์ว่าสนใจได้เลย
ใช่ครับหรือว่าใครที่จะทักไปหน้าเพจโดยตรงเลยก็ได้นะครับมีทีมงานรอ
ใช่ใช่
support ตอบคำถามอยู่นะครับ
เอ้ยหรือว่าให้1 นาทีถามคำถามด้วยก็ได้ใครที่สนใจพิมพ์สนใจแล้วใครที่มีคำถาม
อ่า ระหว่างนี้ก็ถามมาได้
ใช่
ลง challenge 30 วันเอาไว้แต่กำลังปั้น TikTok อยู่ถ้าไม่ทัน challenge เดือนหน้าจะทำยังไงคะ
Challenge ข้อดีของ challenge จะบอกไว้นิดนึง challenge 30 วันเนี่ยเราจัดขึ้นทุกเดือนใช่ป่ะตอนนี้คือ2เดือนติดแล้วอันนี้เดือนต่อไปจะเริ่มเดือนหน้า
ถูกต้องครับ ครับ
ทีนี้คนที่ join challenge เข้ามาแล้วในเดือนหน้าเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุแบบอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ทันคุณสามารถขยับไป join challenge ของเดือนต่อไปได้
อื
คุณสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มมาฟังข้อมูลต่างๆมาฟังเราเวลาเราไป
ม ครับ
field trip สมมติอะ field trip แต่ว่า field trip สมมติถ้าคุณลง challenge เดือนนี้ คุณจะไป join field trip เดือนหน้าไม่ได้นะ เพราะว่าที่มันอาจจะไม่พอ
ครับ
ใช่คือสมมติถ้าคุณลงไว้เดือนหน้าคุณก็ไป field trip ของเดือนหน้าได้ ถ้าคุณมาไม่ได้เราจะไลฟ์ในช่วง
อ่า
field trip
ถูกต้องครับ
ว่าวิธีการทำงานต่างๆ สนุก
สนุกมากๆแล้ว
สนุกใช่เพราะว่ารอบแรกก็สนุกแบบมัน chill ดีเนาะ
ใช่ครับเหมือน
เราแบบได้ทำงานจริง ๆ อ่ะ
ใช่แล้วเราเหมือนเป็นการแบบพานักเรียนไปทำไปลุยเลยอันนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าไงทำให้ดูอ่ะตั้งแต่เริ่มต้นวิธีหาของยันอัพโหลดจนวิธีสุดท้ายเลย
ใช่ ใช่ ทำให้ดู ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ครับผม โอเค ก็ประมาณนี้
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวรอเจอกันในไลฟ์ใหม่นะครับผม หรือว่าใครที่อยู่ในกลุ่มก็เข้าไปทักทายกันในกลุ่มได้นะครับผมครับ
ครับเจอกัน
เอาแป๊บนึงนะ อีกคำถามหนึ่งก่อนจะไป อายุ60เรียนได้ไหม เรียนได้ครับผม
เรียนได้ครับผม
ไม่มีจำกัดอายุ คุณผักผักบอกว่าสวัสดีครับ โค้ช
ของกิน
ของกินรีวิวได้ไหม
ไม่รีวิวได้
รีวิวได้แต่ได้ 0 บาทนะครับ
ได้
ของกินได้0%นะครับ
ให้0 บาทครับ
สนใจโอเคครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดี เอ้ยแป๊บนึงอีกอันหนึ่งถ้าเราผ่าน onsite แล้ว เราให้แฟนเราทำวิดีโอแทนเราได้ไหมครับ ทำได้ครับผมใช่แต่ต้องอยู่ด้วยกันนะ
อ่า
อยู่ด้วยกันในวิดีโอ
อ่าใช่ใช่
คือใช่มันมีกฎของเขาอยู่ใช่
ใช่ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ